ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกสุดปัง ค่ายน้องใหม่มาแรง ล่าสุดรับศิลปินเพิ่มอีกแล้วค่ะ จากศิลปิน 3 ท่านตอนนี้กลายเป็น 4 ท่านแล้ว และที่สำคัญแฟนคลับ FC ต่างชื่นชม และก็ยกให้ค่ายโตเกียวมิวสิกนี้เป็นค่ายเพลงที่ให้โอกาสค่ะ ค่ะ จากคลิปหนึ่งที่เราเห็นทางด้านน้องคอปเตอร์ น้องคอปเตอร์นั้นเป็นหมอลำขอข้าวเนาะ ก็ได้มาหาบอสบิ๊กบอสแพลวถึงหลังเวที และก็ได้ขึ้นไปนั่งบนรถตู้ของบอสแพลวบอสบิ๊กนะกับรถนะในรถ และบอสบิ๊กเองนั้นก็พูดว่าตอนนี้กับมันรถมันเต็ม คือบุคลากรมันเต็ม และน้องคอปเตอร์นั้นก็มีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ อีกอย่างน้องมีพื้นฐานการรำแล้วไง เพราะน้องเป็นหมอลำขอข้าว และเมื่อได้ปล่อยคลิปนั้นลงแฟนคลับ FC ก็คือเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะมากๆ ด้วยอยากจะสนับสนุนเด็กที่มีความสามารถที่มีพรสวรรค์ และก็เป็นเด็กขยันอีกคนหนึ่ง สำหรับทางด้านบอสบิ๊กแล้วก็บอสแพลวนั้นก็ไม่ได้นิ่งเฉยค่ะ เพียงแต่ว่างานช่วงนี้งานคือเยอะมากๆ และศิลปินก็เข้าค่ายกันตบเท้าเข้ามาหลั่งไหลเข้ามากันเยอะแยะเลย หนึ่งนั่นก็คือน้องเพลงพิมรดา ศิลปินคนแรกของค่ายโตเกียวมิวสิกเนาะที่ปล่อยเพลงปฐมฤกษ์ออกมาฮอยใจบั้งไฟแสนก็กลายเป็นไวรัลฮิตติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงช่องเพลงถึง 10 วันติด และเพลงนี้ก็ยอดวิวทะยานขึ้นต่อเนื่อง ถือว่าเป็นเพลงแรกของค่ายโตเกียวมิวสิกและทำออกมาได้ดีจนแบบปังปังปังสำหรับเพลงแรกไปเลยนะคะ และศิลปินคนที่สองนั่นก็คือน้องซีแกรม น้องซีแกรมกำลังจะปล่อยผลงานเพลงเร็วๆนี้นะคะ และศิลปินคนที่3พ่วงมากับศิลปินคนที่2นั่นก็คือคุณครูชินจัง คุณครูของน้องซีแกรมที่ได้เปิดโอกาสตรงนี้ให้กับน้องซีแกรมแล้วเมื่อคุณครูมากับน้อง แฟนคลับ FC เห็น หน่วยก้านดีร้องเพลงก็เสียงดีอีก หน้าตาก็ดีอัธยาศัยดี ฉะนั้นแล้วแฟนคลับ FC ก็เรียกร้องกันมาเยอะมาก อยากให้คุณครูชินจังนั้นขึ้นเวที และอยาก มีตำแหน่งให้คุณครูชินจังในแสงทองฟินแลนด์หรือค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกก็ได้ และคำที่แฟนคลับ FC ได้เรียกร้องเข้าไปก็เป็นผลค่ะบอสบิ๊กกับบอสแพลวก็ไม่นิ่งเฉยแน่นอนสำหรับการคอมเมนต์ของแฟนคลับเรื่องก็คือคอมเมนต์เข้ามาอย่างถล่มทลายบอสบิ๊กกับบอสแพลวก็จัดให้ค่ะคุณครูชินจังนั้นได้เพลงเป็นที่เรียบร้อยเตรียมอัดเข้าห้องเพลงแล้วก็เตรียมปล่อยซิงเกิลแน่นอนค่ะนั่นก็คือศิลปินคนที่3เนาะ สำหรับคนที่3เพิ่งผ่านไปหมาดๆและได้ผลงานเพลงไปแล้ว1ซิงเกิลคนที่4ก็ตามมาติดๆค่ะตามมาติดๆนั่นก็คือน้องคอปเตอร์ที่เราได้เห็นทางด้านคลิปของ บ่าวอุดรเพจสไตล์ค่อยนั่นก็คือบอสบิ๊กได้ลงไว้เนาะเมื่อวานนี้
น้องคอปเตอร์นะครับผม
แล้วแฟนคลับ FC ก็คือเข้าไปคอมเมนต์เยอะมาก
FC อาจจะจำได้หลายๆคนที่น้องไปหลังเวที
นี่ถ้าใครที่ได้ดูคลิปอ่ะ
ไป สมัครวันนั้นเนาะที่อยู่บนรถเนาะคุณจะไม่เห็นวันนั้น
หรือใครที่เป็นแฟนคลับแสงทองอะค่ะ
เห็นอยู่ใช่ไหมคุณ
จะทราบดีว่าน้องเคยไปหาบอสบิ๊กกับบอสแพรแล้วนะ
อันนี้คุณย่าคุณย่าเนาะ คุณย่าเนาะคุณย่าแล้วนั่งพี่คุณย่า คุณย่ามานั่ง ก็น้องคอปเตอร์ไปสมัคร ที่วง
ค่ะ
แล้วก็วงเรามันก็เต็มนะครับพี่น้องวงเขามันเต็มแล้วก็
ใช่เต็มเต็ม เต็มจริงๆค่ะ
สมาชิกวงเขาครึ่งนึงรถนะครับผมรถมันก็
รถในการเดินทางที่จะไปแสดงงานแต่ละที่ค่ะ
ไม่มีที่นั่งแล้ว เดินสายกับวงไปได้ไหม ค่อนข้างที่จะตอนนี้คือแน่นไปบ่ได้พี่น้อง
ค่ะ
แล้ววันนี้คิดว่า คุณอยากได้มาหาอย่างมือไหนที่มา
บอสบิ๊กก็เลย บอกว่าไม่ได้รับเข้าวงนะแต่มารับหมอลำขอข้าวเข้าโตเกียวมิวสิก
บ่รู้บ่ บ่รู้
มีแต่กำพร้าเนาะมาอยู่น้ำค่อย
น้องคอปเตอร์ก็อายุเท่าไหร่ลูก
อ่ะ
13 ปี
นี่แหละ13 ปีค่ะ
13 ปี พ่อกับแม่ไม่ใส่กันนี่
นี่
บ่ อันนี้เป็นคุณย่าอันบ่เป็นคุณย่านะครับผมในที่
ค่ะ อันนี้ขอเปิดอีกรอบเนาะ
บ่รู้บ่ บ่รู้น้องคอปเตอร์ก็อายุเท่าไหร่ลูก
อายุ 13ครับ
13 ปีค่ะ
13 ปี13 ปีคืออันพ่อกับแม่ไม่ใส่กันนี่
ปะกันเพิ่นแยกย้ายกันไปไส
บ่ อันนี้เป็นคุณย่าอันบ่เป็นคุณย่านะครับผมในที่ว่า
ค่ะ ก็คือคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่กับน้องนะคะก็คือ
ว่าอัน ที่เขาทายคิดว่าเพิ่นเป็นหมอลำขอเขาเนี่ยแหละพี่น้อง
เลิกลากันไปค่ะ เป็นหมอลำขอข้าวนะ
ก็ น้องก็มีความสามารถถือว่า
มีพรสวรรค์มีพรสวรรค์ขออภัยค่ะ มีพรสวรรค์
อายุ13 ปีเก่งครับพี่น้องแม่แพ้วนี่มากแม่แพ้วชอบไปเลย
ค่ะ เก่ง ชอบ
ตอนแรกเราก็ปรึกษากันว่าอุ้ยอันสิขันสิรับน้องเขาวงมันก็คือคงสิบ่ได้นะครับ
ค่ะ
คือน่าจะรับเข้าวงไม่ได้เพราะว่า รถมันเต็มแล้วก็หลายอย่าง
ค่ะ
คือมัน
ด้วยอายุด้วยวัยด้วยเนาะ
หลายอย่างมันเต็มพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วก็ ต้องเข้าใจด้าม FC บางคนเม่นเข้ามาว่ารับน้องโลดรับน้องโลดคืออยากรับอยู่แต่ว่าหนึ่งหลับบุคลากรมันล้นเหลือที่เหลือเกินให้น้องไปก็ยังหาจุดเข่าให้น้องมาท่านใดคือหาจุดเสียบยังไม่ได้ก็สไปพี่น้อง
ค่ะ
ก็เลย ก็ก่อนสิก็เลย อย่างดีก็เลยคิดว่า
ค่ะ
เสี่ยวน้องเขาโตเกียวมิวสิก
โอ้โฮค่ะ
โตเกียวมิวสิกก็หนูรู้จักไหมลูก
ค่ะ
โตเกียวมิวสิกก็เป็นค่ายเพลงใหม่ที่เราเปิดขึ้นมาซึ่ง คุยกับคุณย่าแล้วอันนี้ไม่ได้บอกอันนี้มาแบบไม่ได้บอก
ค่ะ อันนี้ก็เป็นในคลิปของทางด้านบ่าวอุดร พาเพลินเพจสไตล์ค่อยนะคะ แล้วก็มีเสียงของน้องด้วย อ่ะ ขออนุญาตเปิดเสียงน้องให้ฟังเนาะ
นี่เหรอลูกบุคลิก
ที่แล้ว
ลูกคอ สมมติเราแสดง
เป็นผู้แพ้แต่ความรักให้ว่านขอละมาในน้องว่าบ่ที่แล้ว
นี่
ลูกคอ
แนวคนแพ้คือแพ้ขัดเธอคือขัดทนนำทางกายเจ็บปวดหายใจดีนางหน้าเจ็บปวดหายใจดีนางหน้าวันนี้ว่ากับนางคอ
หมอลำขนาดแท้เลยนะคะ โอ้โหขนลุกอ่ะ ไม่แปลกใจหรอกที่ว่าทำไมแม่แพรวหรือบอสแพรวเนี่ยถึงได้แบบ
ของน้องคือเหมาะกับหมอลำขนาดแท้เลยคือเป็นเสียงหมอลำโบราณ
คือชอบ น้องคอปเตอร์มากๆในเสียงใน
โบราณมาก คือโบราณกว่าตัวอายุอะไร 13
พรสวรรค์ในเสียงของน้องเนี่ย
13 14แต่ว่าเสียงไปแล้วเกือบ40
ค่ะ
50แล้วร้องแต่เพลงเถ่าๆเถ่าๆอะไรแห้งมาก
นั่นก็คือ
เพื่อบอสแห้งมากคือแบบทุกคนมักเพลงเถ่าๆอยู่แล้วแล้วก็ร้องไปวันนั้นจน
ค่ะ ค่ะ
รถหูไปแล้ว
มาคนเทาๆมาเสียงเทาๆอยู่แล้วเนาะก็คอมเมนต์ของแฟนคลับ FC ก็คือบอก ได้คำเดียวเลยว่าทุกคนร้องไห้ตาม ร้องไห้ตามกันเยอะเพราะว่าดีใจแทนน้องคอปเตอร์แล้วก็บอกเลยว่า ดีใจกับน้องด้วยนะครับค่อยให้นำปานนี้ดีใจกับน้อง มารับน้องไปอยู่ด้วยแล้วดีใจค่ะน้ำตาไหลอีกแล้ว แล้วก็บอกว่าดีใจกับน้องกับคุณย่าค่ะ แล้วก็แฟนคลับท่านนี้ก็คอมเมนต์บอกว่าผู้ใหญ่บ้านใจดีอีกแล้วให้โอกาสเด็กมีแววขอให้โตเกียวมิวสิกดังๆปังๆจ้า หลายท่านหลายคนก็คือมาแสดงความยินดีกับบอสบิ๊กเนาะอันนี้แฟนตัวยงก็ยังได้คอมเมนต์บอกว่าหลงฮักผู้ใหญ่บ้านแล้วล่ะที่ช่วยเหลือน้องขอให้ค่ายโตเกียวมิวสิกดังไปทั่วโลกเด้อพี่น้อง ค่ะก็คือหลายท่านหลายคนก็เข้ามาแสดงความยินดีแล้วก็มาชื่นชม บอสบิ๊กบอสแพลวนะคะที่ให้โอกาสกับเด็กที่มีความฝันมีพรสวรรค์ที่อยากจะเดินบนเส้นทางสายนี้จากที่เราเห็นก็จะเห็นได้ตั้งแต่ศิลปินคนแรกเลยน้องเพลงเอ่ยที่มาแล้วก็คือเสียงดีแล้วก็เสียงแบบ พอแฟนคลับ FC ได้ยินเสียงคืออยากจะให้แสงทองฟินแลนด์เนี่ยรับแต่ด้วยบุคลากรในวงโชว์เอ่ยอะไรคือเต็มหมดแล้วรถก็เต็มเวลาจะไปแสดงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเต็มคือรถมันเต็มมันเป็นไปได้ยากฉะนั้นแล้ว บอสบิ๊กกับบอสแพลวเมื่อได้ปรึกษาตกลงกันก็คือเปิดค่ายเลย แต่ค่ายเนี้ยทั้งคู่ก็ได้คุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะแต่มันยังไม่ถึงจังหวะเวลาและโอกาสและเมื่อจังหวะเวลาและโอกาสมาถึงบอสบิ๊กกับบอสแพลวก็เปิดอย่างเป็นทางการพร้อมน้องเพลงพิมรดาที่กลายเป็นไวรัลไปเลยสำหรับค่ายโตเกียวมิวสิกมีเพลงฮิตไปแล้วนั่นก็คือเพลงหอยใจบั้งไฟแสนขับร้องโดยน้องเพลงพิมรดาที่ตอนนี้ก็ ยอดวิวทะยานอย่างต่อเนื่องค่ะ 14-15 ล้านวิวแล้วเนาะก็ขอแสดงความยินดีกับค่ายโตเกียวมิวสิกแสดงความยินดีกับบอสแพลวบอสบิ๊กแล้วก็ศิลปินในค่ายทุกคนค่ะที่ได้มาอยู่บ้านหลังนี้แล้วเชื่อว่า น้องๆคุณครูเอ๋ยน้องๆเอ๋ยก็จะได้รับ เขาเรียกว่ารับโอกาสที่ดีจากบอสบิ๊กกับบอสแพลวแน่นอนเพราะว่าทั้งคู่เป็นคนที่ชอบให้โอกาสคน ค่ะแล้วก็อย่างที่บอสแพลวได้บอกว่าคือเดือนนี้ก็จะหมดสัญญากับค่ายท็อปไลน์ไดมอนด์แต่ก็ยังมีสัญญาใจและหลังจากนี้บอสแพลวก็คือจะผันตัวไปเป็นเบื้องหลังซึ่งนั่นก็คือตอนนี้ทั้งคู่ทั้งบอสบิ๊กเองบอสแพลวเองก็ได้ผลักดันค่ายโตเกียวมิวสิกและเห็นอีกแว่วๆเห็นไม่แว่วๆนะเห็นเป็นแชทเลยแหละเหมือนบอสบิ๊กปรึกษาบอสแพลวว่าจะตั้งหมอลำวงใหญ่ เอาพี่น้อง คือตอนนี้ก็คืองานล้นมือแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์แบรนด์สินค้าร้านกาแฟ ทั้งวงแสงทองฟินแลนด์ที่มีคิวงานเข้ารัวๆ แล้วก็มีทั้งคิวงานที่ on tour ภาคเหนือด้วยนะ ไปภาคเหนือด้วย คือตอนนี้งานก็คือแน่น แล้วบอสบิ๊กก็จะหางานให้บอสแพลวอีก อ่ะ อันนี้จะเป็นยังไงเรามารอติดตามกันค่ะว่า จะมีหมอลำวงใหญ่ในแสงทองฟินแลนด์ไหม อันนี้ก็ต้องรอชมแต่ที่มีแน่ๆนั่นก็คือแสงทองฟินแลนด์แล้วก็ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ะ รอติดตามผลงานเพลงของศิลปินท่านต่อๆไปได้เลย เชื่อว่ามีมาอีกเยอะแน่ๆ เพราะว่าคนที่ส่งคลิปมาออดิชั่นหรือมาออดิชั่นหลังเวทีกับบอสบิ๊กบอสแพลวเนี่ยคือเยอะ คือเยอะมากๆ คือเป็นพันนู่นแหละสาวสีเชื่อว่าอย่างนั้น เพราะด้วยกระแสวงแล้วก็บอสบิ๊กกับบอสแพลวเองนั้นก็คือมากด้วยความสามารถที่จะผลักดันให้น้องๆที่มีเสียงดีมีพรสวรรค์ไปต่อได้แน่นอน และน้องคอปเตอร์ก็คือศิลปินคนล่าสุดของโตเกียวมิวสิกนั่นก็คือคนที่ 4 แล้วเนาะคนที่ 4 แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับน้องคอปเตอร์ด้วยค่ะ และก็ขอให้ช่องโตเกียวมิวสิกค่ายโตเกียวมิวสิกดังๆ ปังๆ เป็นพลุแตกปล่อยเพลงไหนมา ก็ขอให้100 ล้านวิวไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวสีเมืองเลยก็ต้องขอลาไปก่อน ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสีเมืองเลยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ